สวัสดีครับนะฮะสวัสดีนักเรียนชั้นม.3 ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับครูจะมาแสดงนะครับตัวอย่างนะครับ แบบฝึกที่พวกเราจะต้องทำงานส่งนะครับ ว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับครูขออนุญาตชี้แจงก่อนว่าเดี๋ยวครูจะให้พวกเราเนี่ยนะครับทำเป็นจังหวะนะทำเป็นจังหวะนะครับทำประมาณ 3 รอบนะครับ ต่อการเลี้ยง1อันเนาะอย่างเช่นนะการเลี้ยงลูกสูงด้วยมือขวานะครับ ก็เริ่มเป็นจังหวะนะ3ครั้งแล้วก็จับนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ 1 2 3 จับนับ 1 1 2 3 จับนับ 2 1 2 3 จับนับ3นะครับ ต่อไปเป็นการเลี้ยงด้วยมือซ้ายนะครับ3รอบเหมือนเดิมนะครับ3รอบเหมือนเดิมนะครับ1 2 3 1 จับนะครับ1 2 3 2นะครับ แล้วก็1 2 3 3นะครับ ต่อไปจะเป็นการเลี้ยงด้วยลูกต่ำนะครับ เริ่มจากมือขวาก่อนนะลูกนะ เริ่มจากมือขวาก่อนนะครับอ่ะดูตัวอย่างนะครับทำเป็น3รอบเหมือนกันนะครับ3รอบเหมือนกันนะครับ นับพร้อมกันนะครับ นับพร้อมกัน1 2 3 1นะครับ1 2 3 2นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ1 2 3 3นะครับ ต่อไปเปลี่ยนเป็นมือซ้ายนะครับ นับ1 2 3 1นะครับ1 2 3 2นะครับ แล้วก็1 2 3 3นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ